เฮ้ยเป็นไรกระเพกมาวะ
ลงเผลอกระโดดลงรถ
ตอนนี้เราขายยาไม่ได้ปะ
เดี๋ยวมาวะ
เราไม่มีเครดิตเราต้องมีบัตรนามบัตรในการขาย
ก็ทำดิ
กูเลยจะชวนมึงไปทำไง ไม่งั้นพวกนั้นมันไม่รับซื้อแน่ มึงไปทำปะล่ะ
ทำอะไร
ทำบัตร
ต้องทำดิโอ้
ไปดิปะ น่าจะต้องเหมืองปะ
เอ้ย
เลอเหม็นเปรี้ยวเชียว เฮ้ยมันต้องซื้อบัตรเหมืองด้วยว่ะ
มีใกล้ๆเนี่ยเหรอ
อะไรนะมาค้อนหน่อยมาอ๋อ ยืมเงินหน่อยดิเดี๋ยวหั่นน้ำผึ้งคืน
ไม่มีตังค์
เฮ้ยงั้นกูต้องไปกดธนาคารอยู่ไหนวะ
ร้านค้าไงข้างหน้าใกล้ๆอ่ะ
มีธนาคารด้วย
มีเปล่าวะ ไม่รู้อ่ะ
ไม่มี
เฮ้ยร้านนี้มีร้านนี้มีที่กดตังค์อยู่
ตรงไหนวะ
ริมริมมาจำได้ ในร้านนี่เข้าไปในร้าน
เฮ้ยกดเงินได้ไหม สองพันห้าถอนเงิน
ไม่มีเงินในบัญชี
เฮ้ยเข้าแล้วเว้ย เงินกูเข้าละ เฮ้ยขนมปังหมดว่ะ
มันปล้นร้านได้ปะวะแม่งไม่มีแคชเชียร์เนี่ย
ไม่น่าได้ว่ะ ไปไป
อยากเอาบุหรี่อยากเอาบุหรี่ไว้หยิบไม่ได้
เอาสี่เก้ามากล่องหนึ่งดิ
อะไรคือสิ่งอ๋อ
<laughs> สี่เก้ามากล่องหนึ่ง
แมวเอาบุหรี่เอลเอ็มสตอม
โอเค
ไอติมมีไอติมอะไรบ้างวะเนี่ย โอ้โหไม่มีช็อกโกแลตเลย
ไอติมบอ ไป
มันไม่มีช็อกโกแลตว่ะ
เราไปทำบัตร เพิ่มเครดิตการขายยากันเนีกว่ย โอ้ฉันต้องทำเหมืองเพื่อมาเลื่อมบัตรนะเนี่ย ซื้อมาละบัตร เก็บหินน่าจะบัตรหินแหละใช่ไหม น่าต้องมีบัตรอนุญาตหิน ยืนทำอะไรวะ
เอาเอาที่เอาที่จีเหล็กไปด้วยดิ
ได้ได้ นายเชื่อมเป็นเหรอ
เราไปขโมยเหล็กเราไม่ได้ไปเชื่อม
เออวะ เชื่อมเยอะ ตาพังหมด ไปมาร์กเหมืองนะ โอ้ย บัตร ไปเก็บ อืมขุดไป แบกไป เฮ้ยได้เพชรแล้วเว้ย ได้เพชรแล้วว่ะ
Two thousand years later.
โอ้เต็มละ ไปไปขึ้นรถ เราต้องไปตัดเหล็กต่อ ได้มาเยอะปะ
ได้แล้ววะ
เพชร เพชรทอง เอาไปครับฟันทองมีปะวะ
ไม่รู้ว่าลองไปดู
ครับฟันทอง
มันก็ทองอยู่แล้ว
<laughs> เขาเรียกเหลืองเตอะ
อ๋อ
ไม่เรียกเหลืองเตอะ มึงว่าเหลืองเตอะกับทองอันไหนอันไหนอันนี้กัน
อะไรสง่ากันนะ
เออ
เหลืองเตอร์เด
เหลืองเตอะฮะ โอ้
ทองมันเฉย
ฟันทองจบมาร์กนี่มาร์กนี่อีเหล็กอ่ะ เฮ้ย
ๆตรงไป เนี่ย
ขวามือปะ
เออ
อ๋อไอ้ท่าอากาศยาน สรุปเอาเหลืองเตอะเนาะ
กูคิดว่า
เก็บอะไรอะครับ
กูคิดว่า เอ็ม บี ซี อ๋ออะไรล่ะครับ
อันนี้เก็บอะไรอะครับพี่
เหล็กครับ
อันนี้ เก็บเหล็กครับพี่ชาย
เห็นมือไหมครับที่ผมถืออยู่
อ๋อแล้วมันต้อง กดใช้งานอะไรครับ
มันต้องใช้
กดซื้ออุปกรณ์
อุปกรณ์จี่เหล็กครับพี่ชาย
อ๋อ
เฮ้ย มันกระทืบเองเหรอวะปล่อยไปดิหลบไปดิ โอ้ย
โอ้ย
แว่นกูหลุดเลยสด มึงทำเพื่อนกู เพื่อนกูเอ้ย ไม่ทำเพื่อนกู
เอ้ยทำไมมึงได้ emotion วะ
กูต่อยเป็นแว่ ป่ะปะไปไหนต่อปะ ขาดตังวะ
เลเวล
ขาดตังวะ
ทำงาน กูก็ไม่มี
ทำอะไรดีวะ น้ำผึ้งดีกว่าปะ
มึงมีเหรอ
มาร์กน้ำผึ้งกันเลยไม่มีไม่มี น้ำผึ้งรอบหนึ่งเอ้ยเดี๋ยว
แม่มึงมึงมีที่เก็บน้ำผึ้งเหรอ
มีมี ซื้อมาละ
เฮ้ยเฮ้ย
ว่า
กูขี้เกียจเดิน
โอ้ยเฮียปลูกอะไรวะ ตรงนี้ อืมทำน้ำผึ้งอะ อ๋อ น้ำผึ้ง เฮ้ย สาวขับบิ๊กไบค์อ่ะ ไปไหนมาล่ะครับ
เอา
สวัสดีครับ
เขา
ครับ
ไปไหนมาล่ะครับ
เขามาทำงานเราไปไหนมา
ฮะ
ไปไหนมาล่ะครับ
ทำงานกับ
อ๋อชอบขับบิ๊กไบค์เหรอครับ
เอ่อค่ะครับผม
ชอบเหมือนกันเลยครับ
ว้า
กูต้องสูงเท่าไหร่วะ ถึงจะไม่ถูกมองข้าม ร้อยเจ็ดสิบห้ายังไม่พอหรอวะ
เขาไม่ชอบ ลองมัดผมดิ
กูเจ็บหัว
เฮ้ยมึงลองมัดผมกัน
ผมกูหยิก ฮะ
หรือมึงลองลองมัดผมกัน เออเผื่อเขาชอบ
โอ้ ปล่อยผมตกละ สวัสดีครับ ทรงนี้ดูดีขึ้นไหมครับ ทรงนี้ดูดีขึ้นไหมครับ คุณ
ฮะ
ว่าทรงไหนก็เหมือนกันแล้ววะ
วิ่งไม่เอาพวกเลย
ไปละ ไปซะละ ทรงเขารีบร้อนขยันทำมาหากิน
กลัวเสียเวลา
เต็มแล้ววะ
คันนู้นคันนู้น รถมึงไม่มีประตู
แล้วเราไม่ไหวขนาดนี้ แล้วเราไม่ไหวขนาดนี้ ไปไปขาย ขายในเมืองเลยเหรอวะ
ไป process ก่อน
ที่ไหนวะ เออวะในเมืองนั่นแหละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงลงไปดิมึงลงไปดิ มึงกล้าเผชิญเปล่า
มันวิ่งหนี
ขึ้นมาขึ้นมากูไปปล่อยข้างเสือดิ
แมวพันธุ์อะไรวะ
เหี้ยเพื่อนเพื่อน ดูเลยกูพาไปหาหมอ ชีวิตบัดซบ พามาดูเสือ เสือกระโดดไปเสือกระโดดไปนี้ เสือกระโดดไป ไปติดสะพาน พามาดูเสือเสือก็ดูควายอ่ะ และ ข้าจะรักษาเองเอง
เป็นผู้หญิงหรือว่าไม่ใช่
หรือว่ากูนั่งทำอะไรอยู่โรงพยาบาลอ้าวจักรยานลอย
เพื่อนผมเพื่อนผม
ไม่ได้อยากรู้ครับ
มาครับปล่อยเลยปล่อยเลย
จักรยานประเทศนี้ตั้งสองพันสาม
อดีแค่ขนาดนั้นใช่
เออกูไปจัด
ทำมารอบนึงนี่กูซื้อจักรยานได้คันเดียวเอง
หัวเขาปักกับสะพาน
หมดตื่นครับ
เข้าเวร กี่ชั่วโมง
ตำรวจปะเนี่ย
วันนี้
ใช่ ฉีดยาไหมครับ
วันละสิบกว่าชั่วโมง
เออเขาขโมยเงินไปห้าร้อย
ได้ไม่กี่บาทเองอ่ะ
เออหมอ
ใส่บินนะ
หมอหมอหมอขโมยเงินห้าร้อย
หมอครับฉีดยาหน่อย
เรียบร้อยครับ
โอ้หมอขโมยเงินห้าร้อยว่ะแจ้งตำรวจได้เปล่าวะ
ใครบอกหมอขโมยเงินห้าร้อย
หมอหมอขโมยเงินห้าร้อย
ใครพูดว่าหมอขโมยเงินห้าร้อย เอ็ด
เฮ้ยโดนไปเท่าไหร่วะทั้งหมด
พันหนึ่ง
เย้ เดินไปดูเสือที ฮอนนี่
เอาโคเคนไหมครับ เฮ้ยขายโจ๊กเกอร์ดิไอ้โจ๊กเกอร์มันเอาโคเคนมาวะ
โจ๊กเกอร์
เจ๊
นี่คนน่ารักอะคนเนี้ยมึงว่าปะ
มีแฟนยังครับ
มีลูกแล้วด้วยครับ
จบ ไปไปไป จบ ขายยังไงวะ
ไปขายตรงไหนวะ ตรงตรงตรงกลางอ่ะกลางเมืองอ่ะ
ไปไปไป
ไอไอลูกสีม่วงม่วง
ไป
ไอไอเงินม่วงม่วง
เขี่ยหม้อแปลงมันไม่ค่อยดีเลยว่ะ
เลยเลย
โอ้ได้แค่พันสอง
เอ้ยได้แล้วเว้ย ทำเครดิตได้แล้วเว้ย โอ้พี่ชายจักรยานโคตรเท่เลย
ขาดห้าร้อยวะเดี๋ยว
เออมีห้าร้อยพอดีเลย
ใช่ครับ ไปไถหมอไหม
เออต้องไปไถหมอ
ไปไถสักคนหนึ่งอะ
เฮ้ยไม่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 เคยเคยเคยดู ไอชาวชาวจีนที่มันวิ่งตัดหน้ารถ ไอ้
เราไม่เอาไปแลกเราเสี่ยงเราเสียเป็นพันเลยนู่น ขึ้นมาขึ้นมา
เออว่ะไม่คุ้มว่ะ เสียค่ารักษา
ขอตำรวจไหม
เฮ้ยขอขอหมอดีกว่าหมอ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 เยอะกว่า
หมอขอห้าร้อยเออไปเอาคืนนะ
เออเออ
ลงไปขอให้กู
เออได้ได้
หมอขอห้าร้อยดิหิวข้าวบอกงี้นะ
ได้ได้ได้ นี่แหละอยู่กันเต็ม
มึงไม่ตัดไว้เหี้ยมึง
หมอคนสวยครับ
หมอครับ ฮัลโหลครับหมอ
ครับครับ
ผมมีอะไรจะบอก
เอามามานี่ครับ
เพลงเสียงดังครับเฮียเลยเถอะ
อะไรคะ
ผมขอห้าร้อยผมหิวข้าว
อ๋อหมอยังไม่มีเคสอยู่นะช่วงนี้
โอ้ยได้มาเขาห้าร้อยเองห้าร้อยเองเดี๋ยวผมมาใช้คืนยืมกัน ยืมก่อนยืมก่อนเดี๋ยวมาใช้คืนขาดห้าร้อย
หมอสนใจคนไข้หน่อยหมอฮัลโหล
เอาวางเลยค่ะวางเลยค่ะ
หมอโอ้ให้ว่องไวหน่อยสิโหทำงาน
หมออะไร
หมอไม่เป็นไรหมอหมอพี่ชายครับพี่ชายครับ
เลขอะไร
ผมขอห้าร้อย
เลขอะไร
สี่เก้าหกครับสี่เก้าหกมาด้วยกัน
อยู่สี่ร้อยนะ
ไอเวงไหมเนี่ย
งั้นงั้นเอาเอาผมขอสี่
เฮ้ยเพื่อน
ขอสี่ร้อยก็ได้ครับ
เหวง
ชุบหมอเร็วชุบหมอ
ฮะมึงอยู่ที่ไหนไอเหวงอะ
ฮะ
ที่ไหน
กูอยู่กูไปอยู่อันนี้นะ
หมอครับ
กูไปติดประเทศหนึ่งนะ
หมอ
กูบินมากูบินมาแล้ว
ขอห้าร้อยครับ
หา
ขอผมหิว
กินเลยครับ
ขอผมหิวข้าวขอห้าร้อย
ครับ
ผมผมฟอกเงินแดงได้ไหม
แปดสิบสองครับ
ไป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 
ห้าร้อยครับห้าร้อยค่ะเลขหนึ่งสามหนึ่งค่ะ
เอาเราเปิดเปิดเลยไหมเอ้ยหรือโอ้โหเราเราต้องไปเก็บรถก่อนนี่หว่า
ทำไมวะ
อย่าอย่าลืมนะ
ทำไม
แบบเดิม เก็บรถแล้วขโมยรถ
ได้ได้
เราเอ้ยงั้นเราเดินขายไหม
เราต้องเดินอยู่แล้ว
เออเฮ้ยเฮียรถโคตรเท่พี่ชายเอาจักรยานมาจากไหนอ่ะฮัลโหล
ครับ
จักรยานพี่ชายโคตรเท่เลย
เฮ้ย
จักรยานยกล้อได้
จักรยานจักรยันจักรยันไปไปตีบัตรกันเนี่ย
เฮ้ยล็อกรถก่อนทำกับเขาไว้เยอะต้องล็อกไว้
ไปไปได้เครดิตแล้วเว้ย
เยอะ
ยาฮูครับ
โอ้โหได้แล้วเว้ย
เอ้ยประกอบแป๊บประกอบแป๊บว้าวเลื่อมทองเฮ้ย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 
มันขายได้เท่าไหร่วะ
เดี๋ยวเราไปวางแผนกันบ้านเดิมกันเจอกันบ้านเดิมวางแผนบ้านเดิมกัน
ว่าว่าว่าขายอันนึงน่าจะได้สี่ร้อยสี่ร้อยเงินแดงเอ้ยเงินผิดกฎหมาย
เดี๋ยวเราก็รู้เราไปวางแผนกันไปไป